ดวงประจำวันสำหรับวันนี้ก็วันพระฤหัส ที่เก้าของเดือนมกราคม ซึ่งตรงกับขึ้นสิบเอ็ดค่ำเดือนสอง ปีมะเสง สำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในวันนี้เราก็จะมาดูดวงประจำวันกันก่อนว่า ในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไรการดูดวงนั้นเป็นการเชื่อของแต่ละบุคคล ซึ่งคำโบราณก็ได้กล่าวไว้ว่าการที่เราจะออกจากเคหสถานหรือว่าอาคารบ้านช่อง เราก็ต้องดูฤกษ์ดูยามกันก่อนว่าในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไร การที่เราจะออกจากเคหสถาน ในยามที่ดีก็ถือว่าเป็นสิริมงคลกับตัวของเรา จะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นไม่ว่าจะไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภหรือจะไปติดต่ออะไรก็จะมีผลสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวของเราในวันนั้นแต่ถ้าหากว่าเราออกไปในยามที่ไม่ดีเขาก็เรียกว่าเป็นยามอัปมงคล สำหรับวันนั้นเราจะไปติดต่อหรือว่าจะไปทำอะไรก็จะไม่มีความสำเร็จเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะออกจากเคหสถานเราก็ควรจะยึดตามหลักตำราของโบราณได้กล่าวไว้ว่าในแต่ละวันนั้นควรจะทำอะไรก่อน สำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้และสีที่เป็นมงคลในวันนี้ก็คือสีครีม สีครีมจะเป็นสีที่ดีสำหรับทุกคนที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้และถ้าหากว่าท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่มีโชคมีลาภมีอำนาจในวันนี้ ในเรื่องของการงานการงานวันนี้ถ้าหากว่าท่านเป็นลูกน้องเขา จะทำงานต้องระวังไว้ จะมีคนบางคนพูดจาถากถางหรือพูดจาให้เราต้องเสียอารมณ์ได้เพราะฉะนั้นในเรื่องของการทำงานวันนี้ ท่านต้องใจเย็นๆไว้ถ้าหากว่าเอาหูไปนาตาไปไล่ได้จะเป็นการดีในไม่ช้าเขาก็จะแพ้ภัยในตัวเขาเองเขาอาจจะออกจากชีวิตเราไปได้ในไม่ช้านี้แต่ถ้าหากว่าเราใจร้อนเกี่ยวกับในเรื่องการงานในวันนี้จะมีเรื่องมีราวเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นในท่านใจเย็นๆเข้าไว้ ในเรื่องของการเงินการทองในวันนี้ก็ถือว่าท่านจะมีเงินหมุนเวียนเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆแต่ท่านก็จะมีรายจ่ายอยู่บ้างในช่วงนี้สำหรับคนที่ยังเป็นโสดในเรื่องของคนรักคนใคร่ช่วงนี้จะแลดูดีมีเสน่ห์อย่างมาก ท่านเป็นชายก็จะไปเจอผู้หญิงที่สวยงามถ้าหากว่าท่านเป็นผู้หญิงก็จะเจอชายที่รูปหล่อนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์กันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ประจำวันนี้และสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีเหลือง สีเหลืองจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ ในวันนี้และถ้าหากว่าท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่มีโชคมีลาภในวันนี้ในเรื่องการงานวันนี้รู้สึกว่าจะเบื่อหน่ายท้อแท้เกี่ยวกับในเรื่องของการทำงานบางครั้งเกิดทำแล้วมีการผิดพลาดหรืออาจจะทำแล้วก็ไม่ได้ดีไม่ได้ดังใจจึงทำให้ตัวท่านนั้นมีความเบื่อหน่ายเกี่ยวกับในเรื่องของการงานแต่ก็ขอให้ท่านตั้งอกตั้งใจทำมิฉะนั้นงานจะไม่เดินถ้าหากว่าท่านทำแล้วก็จะมีความสำเร็จอีกเช่นเดียวกันในเรื่องของการเงินการทองในวันนี้ให้ท่านระวังจะมีคนมาขอหยิบขอยืมท่านตอนช่วงของตอนบ่ายๆให้ท่านระวังไว้แต่บางท่านนั้นอาจจะได้รับทรัพย์จับเงินก้อนในช่วงของวันนี้ในเรื่องของคนรักคนใคร่ในช่วงนี้ก็ถือว่าดีมีอะไรก็ปรึกษากันได้ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนี่ก็คือสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารกันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารประจำวันนี้ และสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีน้ำตาลสีน้ำตาลจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์นำตัวท่านนั้นมีโชคมีลาภมีเสน่ห์อีกต่างหากในช่วงของวันนี้และถ้าหากว่าท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารประจำวันนี้ ในเรื่องของการงานวันนี้จะมีงานให้ทำมากมาย งานทุกสิ่งทุกอย่างนั้นทำแล้วต้องระมัดระวัง อย่าใจร้อน ถ้าหากว่าใจร้อนแล้ว งานของท่านอาจจะไม่สำเร็จได้ เพราะเป็นงานที่ละเอียดอ่อน ทำแล้วก็มีมีคนคอยสนับสนุนท่านในช่วงนี้ถือว่าการทำงานจะทำได้ดี ในเรื่องของการเงินการทองวันนี้ท่านจะมีรายรับและก็จะมีรายจ่ายมากอยู่ในช่วงของตอนเย็นๆ การรับเงินในวันนี้ก็เปรียบเสมือนเป็นเงาตามตัว รับแล้วก็จะมีรายจ่ายออกไปอีกเช่นเดียวกัน ก็ขอให้ท่านระวังในเรื่องของการจ่ายในวันนี้ ในเรื่องของคนรักคนใคร่วันนี้ เราจะพูดอะไรต้องระวังเขาอาจจ้องจับผิดอยู่ในช่วงนี้ ก็ขอให้ท่านระวังเขาไว้ให้ดี นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารในวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางวันกันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟัน ให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออก จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านในวันนี้ และสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีเขียว สีเขียวจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางวันในวันนี้ และถ้าหากว่าท่านจะลองเสี่ยงโชค เสี่ยงลาภให้ท่านยืน หันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านในวันนี้ ในเรื่องของการงานวันนี้ ท่านจะเหนื่อยหน่อย ท่านจะมีงานเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆ มีทั้งงานหนักงานเบา เพราะฉะนั้นท่านจะต้องเหน็ดเหนื่อยหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไร งานยิ่งดีเงินก็ยิ่งมีตามมา เพราะฉะนั้นในเรื่องของการเงินการทอง ก็ถือว่าไม่มีอุปสรรคอะไรในช่วงของวันนี้ ในเรื่องของคนรักคนใคร่ ในช่วงนี้พูดจาดีทำอะไรก็ให้ความคิดและให้ความ ความรู้กับตัวเราทำอะไรก็ช่วยกันคิดช่วยกันทำจึงทำให้งานที่ทำนั้นมีความสำเร็จเกิดขึ้นในช่วงนี้ นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางวัน ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางคืนกันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีนำโชคนำลาภมาให้กับตัวท่านในวันนี้และสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีน้ำตาล สีน้ำตาลจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์นำตัวท่านนั้นมีโชคมีลาภในวันนี้และถ้าหากว่าท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันตกจะเป็นทิศที่ดีนำโชคนำลาภมาให้กับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางคืนในวันนี้การงานวันนี้ถ้าหากว่าท่านทำงานรับราชการก็ถือว่าดีจะมีบริวารมีลูกน้องมากมายท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับรับราชการจะมีเจ้านายให้ตำแหน่งและมีการเลื่อนขั้นให้ท่านอีกในช่วงของวันนี้ในเรื่องของการเงินการเงินในช่วงนี้จะมีคนบางคนเอาเงินมาให้ท่านเพราะว่าท่านเคยให้เขาเอาไปลงทุนในช่วงก่อนนั้นวันนี้เขาจะเอาเงินนั้นมาคืนให้ท่านก็ถือว่าท่านดวงดีท่านจะได้รับทรัพย์จับเงินในวันนี้คนรักคนใคร่ในวันนี้จะแง่งอน พูดอะไรนิดอะไรหน่อยก็คอยจะงอนให้ท่านระวังไว้อาจจะมีเรื่องมีราวกันได้นี่ก็คือสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางคืนประจำวันนี้ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสกันบ้างท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสประจำวันนี้และสีที่เป็นมงคล นั้นก็คือสีเหลือง สีเหลืองจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสประจำวันนี้ถ้าหากว่าท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่นำโชคนำลาภกับตัวของท่านในวันนี้ในเรื่องการงานวันนี้ท่านระวังคนร่วมงานกับเราที่อายุน้อยกว่าเราจะทำให้เรานั้นเสียหายได้หรือเสียชื่อเสียเสียงจะทำให้งานเสียได้เพราะฉะนั้นให้ท่านระวังไว้จะเป็นการดีในเรื่องของคนรักคนใคร่ในวันนี้ก็ให้ท่านระวังคำพูดคำจาอาจจะมีพูดจาอะไรคอยจ้องจับผิดกันอยู่เสมอให้ท่านระวังไว้นั่นก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์กันบ้างท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ประจำวันนี้และสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีครีมสีครีมกับสีฟันบุหรี่สองสีนี้จะเป็นสีที่นำโชคนำลาภให้กับท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ประจำวันนี้และถ้าหากว่าท่านจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านในวันนี้ในเรื่องของการงานการงานวันนี้เหมาะกับการลงทุนอย่างมากท่านจะลงทุนอะไรในช่วงนี้ไม่ว่าจะค้าขายหรือเกษตรกรก็จะมีเงินหมุนเวียนเข้ามาหาท่านท่านจะมีเงินมีทองหลั่งไหลเข้ามาโดยที่ท่านทำการลงทุนในวันนี้ถือว่าเป็นโอกาสทองของท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ประจำวันนี้การเงินการทองท่านจะมีจับจ่ายใช้สอยไม่ขาดมือจะมีเหลือเก็บเหลือฝากอีกต่างหากในช่วงของวันนี้คนรักคนใคร่ก็รู้สึกว่าจะดีพูดจาอะไรก็ดีมีการปรึกษาหารือกันได้ในเรื่องของการทำมาหากินในวันนี้ถือว่าท่านใดที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ประจำวันนี้ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์กันบ้างในช่วงนี้ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านประจำวันนี้และสีที่เป็นมงคล สีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีเหลืองสีเหลืองจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ประจำวันนี้และถ้าหากว่าท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านในวันนี้ในเรื่องของการงาน การงานวันนี้ท่านระวังอุบัติเหตุถ้าหากว่าทำงานที่เกี่ยวกับเครื่องจักรเครื่องยนต์หรือที่สูงสูงให้ท่านระวังไว้จะเกิดอันตรายได้ในเรื่องของการเงินการเงินวันนี้คุณจะมีจับจ่ายใช้สอยอย่างที่เรียกว่าไม่ขาดมือท่านลงทุนอะไรไว้ก็จะมีโอกาสได้คืนเงินทองจะหลั่งไหลเข้ามาหาท่านในช่วงนี้สำหรับคนรักคนรักคนใคร่ในวันนี้ถ้าหากว่าท่านยังเป็นโสดก็จะมีเสน่ห์อย่างมากจะมีคนหมายปองจับจองกันอยู่มากมายในช่วงของวันนี้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ประจำวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ท่านเข้ามารับฟัง ดวงประจำวันของเราในวันนี้จนครบเจ็ดวัน ก็ขอให้ทุกท่านจงโชคดี เอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับ สวัสดี